สวัสดีครับ ผม WillyMirage ครับ วันนี้มาพบชุด SQ 3 ทางในรถ New FORD EVEREST Next Gen ครับ ดูดันยิ่งกว่าใครๆครับ กับชุดลำโพง ALPINE STATUS 3 ทางครับ พร้อมงานหล่อเสา A สุดเนียบครับ มาพร้อมกับวูฟเฟอร์6x9 มหากาฬครับ และพระเอกของเราครับแฟม DSP Alpine PXE X800 ครับแฟม Processor 12 Channel ครับ ยังไม่พอครับ ยังเสริมพลังเสียงด้วยแฟม Mercury C480 ครับ และแฟม Mercury Class D ในรุ่น C800 ครับแฟมทรงพลังครับ มาพร้อมกับ sub 10 นิ้ว Audison ครับ ลึกสุดใจครับ พร้อมทำเป็นตู้สูตรแบบฝังในครับ งานติดตั้งจะเจ๋งขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียวครับที่ประตูบานหน้าครับ ของเดิมเป็นไซส์6x9 มาครับ เราจึงจัดให้เลยครับ เป็นลำโพง6x9 ของ Alpine ครับ ในรุ่น R2S694 ครับวูฟเฟอร์มหากาฬครับ และที่ขั้วต่อสายลำโพงครับ เราก็มีใส่เป็นปลอกฉนวนหุ้มเก็บงานสายอย่างดีครับ ติดตั้งเข้าช่องเดิมทั้งหมดครับ6x9 แยกชิ้นครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพง ALPINE STATUS ที่ประตูบานหลังก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ งานเนียบนิ่งสวยงามครับ มาพร้อมกับ damp STP ที่ประตูครับ แข็งแรงแน่นหนาครับ damp ทั้ง 4 บานประตูครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมมันต่อครับ ครับ แล้วคันนี้ก็ได้หล่อเป็นเสา 3 ทาง ALPINE STATUS ครับ เสียงกลาง mid-range ขนาด 3 นิ้วครับ มาพร้อมกับ tweeter ที่ใหญ่ขนาด 32 มิลครับ ตอบสนองความถี่สูงถึง 40 กิโลเฮิรตซ์เลยทีเดียวครับ ทำให้งานเย็บหุ้มหนังอย่างดีครับ งานเนียบนิ่งสวยงามครับ เวทีเสียงด้านหน้าครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมมันต่อครับครับประตูสุดฝังในของเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ sub 10 นิ้วของ Audison ครับ sub เทพพลังเบสนุ่มลึกสุดใจครับ และบริเวณหลังตู้ sub ครับ เรามีใส่ damp Mercury Gold ด้วยครับ แข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมมันต่อครับ ครับที่หลังแผงพลาสติกประตูครับ เราก็มีใส่เป็น damp Bitoplast ด้วยครับ damp รังไข่ครับ กันเสียงเคาะเสียงสั่นได้ดีเยี่ยมครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมมันต่อครับ ครับ และที่หลังแผงพลาสติกหน้าตู้ sub ครับ เราก็ใส่ damp ถึง 2 ชั้นครับ ด้วย damp Mercury Gold จากรัสเซียครับ และ damp Bitoplast ครับ ช่วยกันเสียงเคาะเสียงสั่นได้ดีเยี่ยมครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมมันต่อครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนการประกอบแผงครับ ตู้สูตรซ่อนฝังในไม่เปลืองเนื้อที่ครับ ได้งานสภาพเดิมๆทั้งหมดครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมมันต่อครับ ครับ และด้านหลังเราก็ทำเป็นแผง power amp อย่างดีครับ เรียงกันถึง 3 ตัวครับ แฟม Mercury C480 ครับ power amp ทรงพลังครับ และ Mercury C800 ครับ Class D ขับ sub ครับ ในส่วนของตรงกลางครับ ไฮไลท์ของเราครับ DSP Alpine X800 ครับ Processor 12 Channel ครับ การติดตั้งเนียบนิ่งสวยงามครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและแผงแอมป์ของเราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ โชว์เป็นแผงแอมเรียงกัน 3 ตัวเลยครับ งานเนี้ยบนิ่งสวยงามครับ เวลาปิดกลับไปครับ ก็ได้งานสภาพเดิมๆทั้งหมดครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมมันต่อครับ ครับแล้วคันนี้ก็ใช้เครื่อง RTA ในการปรับจูนเสียงด้วยครับ มาพร้อมไมค์คุณภาพสูงครับ ไมค์ RTA ครับ โอ้โห มิติเสียงสุดยอดครับ ผ่านระบบคอมจูนครับ EQ มาถึง 31 แบรนด์ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับกับชุด SQ 3 ทางในรถ New FORD EVEREST Next Gen คันนี้ครับ เดี๋ยวมาทดสอบพลังเสียงกันเลยครับ ในโหมด Bluetooth Streaming Mode ครับ ALPINE STATUS 3 ทางครับ เวทีเสียงด้านหน้าครับ โอ้โห ชัดจริงๆครับ ครับแล้วคันนี้ก็ได้ติดตั้งเป็นกล่อง AI Box อัจฉริยะด้วยครับ สามารถใช้งานอย่าง YouTube Netflix TV ออนไลน์หรือ Google Map ได้เลยครับ เดี๋ยวไปรับชมอย่าง YouTube กันครับ YouTube ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆให้รับชมมากมายครับ YouTube ครับ ภาพคมชัดสีสดใสครับ ออนไลน์ on the road ครับ โอ้โห กระหึ่มสะใจครับ สามทาง ALPINE STATUS ครับ มาพร้อมตู้สุดฝังในครับ พลังเสียงจัดเต็มครับ โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับเบอร์โทร 086-956-6659 วันนี้ผมมานะครับ สวัสดีครับ